ออกมานี่
ไม่ช่วยด้วยค่ะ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 ช่วยด้วย
โถ่เว้ยฉันบอกให้กระเป๋ามานี่ไงไอ้ไอ้
ช่วยด้วยค่ะ คุณ คุณนั่นเองอะ
ใช่ครับ ผมเอง ผู้ชายที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ
มึงไอ้ ไอ้ ไอ้ บ้าแล้วครับ มึงซ่าแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้คือวันตายของมึงกูจะส่งไปนรกตายซะเถอะมึง
ทางนี้ค่ะคุณตำรวจทางนี้ค่ะคนกำลังจะฆ่ากันค่ะ คุณตำรวจคะทางนี้เลยค่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
นี่คุณเป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยนี่มึงจะทำอะไรกูอ่ะมึงหลบไปนะเว้ย
ส่งกระเป๋ามา
นี่มึงจะทำอะไรกู
กูบอกให้ส่งกระเป๋ามา
มึงมึงมึงเอาไปเลยกูกูกูยอมแล้ว
มึงจำไว้นะ มึงอย่ามาแตะต้องผู้หญิงคนนี้เด็ดขาด ไม่งั้นมึงเจอกูแน่ เข้าใจไหม กูถามว่าเข้าใจไหม
โอ๊ยโอ๊ย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เจ็บตรงไหนครับ
ฉัน ฉันรู้สึก แน่นหน้าอกอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาหมอนะครับ หมอครับ หมอครับ ช่วยด้วยครับหมอ
เกิดอะไรขึ้นครับ ดัดมิว
เอาหมอรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่หมั้นผมเองครับ คู่หมั้นผม เดี๋ยวผมดูแลเอง เอากระเป๋ามาด้วยครับ
หมอ เจดันมีเป็นไงมั่ง
แต่มีโอกาสกำเริบอะครับแต่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วครับคุณแม่
โธ่เยดันมิว ไปทำอีท่าไหนเนี่ยอาการได้กำเริบ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับโดยเฉพาะผู้ชายที่มาส่งดัดมิวที่โรงพยาบาลนะครับ
ฮะผู้ชายผู้ชายที่ไหนกันคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ดูท่าทางแล้ว ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยครับ ดูเหมือน เป็นพวกนักเลงหัวไม้ครับคุณแม่ บางที คนคนนั้นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ได้มีโอกาสกำเริบก็ได้ครับ
ฮะและยายดัดมิวไปยุ่งกับคนประเภทนั้นได้ยังไงเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ได้หมอช่วยน่ะยายดัดมิวแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ผมก็ต้องดูแลดัดมิวดีที่สุดอยู่แล้วครับ ก็ดัดมิวเขาเป็นคู่หมั้นผมนี่
โอ้ยยายดัดมิวฟื้นแล้วดัดมิว
คุณแม่
คุณแม่ พี่หมอ แล้ว หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะเนี่ย
คุณอาการกำเริบนะ แล้วก็มีคนพาคุณมาส่งโรงพยาบาล
จริงสิคะ แล้วผู้ชายคนนั้นเขาไปไหนแล้วอะคะ ยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลย
ยายดัดมิว คู่มั่นของตัวเองยืนหัวโดอยู่เนี่ยยังจะมีหน้าไปถามหาผู้ชายคนอื่นอีกเหรอ
ก็เขาช่วยชีวิตหนูไว้นี่คะ
พี่หมอก็ช่วยชีวิตแกไว้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแม่ ดัดมิว พี่ว่าดัดมิวนอนพักให้หายดีก่อนดีกว่า ไว้ไปขอบคุณเขาทีหลังก็ได้
แต่ว่า
เยดัดมิวแกป่วยอยู่นะทำตามที่พี่หมอเขาสั่งสิ
ก็ได้ค่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวไปดูคนไข้คนอื่นก่อนนะครับ
หมอครับ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
คุณยังไม่กลับไปอีกเหรอ
ผมแค่แค่อยากทราบว่าเธอปลอดภัยดีหรือเปล่า
คุณเป็นอะไรกับดัตมิว คนที่ต้องเป็นห่วงดัตมิวคือผม ที่เป็นคู่หมั้นของเธอ ส่วนคุณ ดูจากท่าทางคุณแล้ว ผมว่า คุณไม่ควรมายุ่งกับดัตมิวด้วยซ้ำ คงไม่ต้องให้ผมบอกนะว่าทำไม เอาเป็นว่า ถ้าคุณเป็นห่วงดัตมิวจริงๆคุณอย่ามายุ่งกับเธอดีกว่า
คุณ
นี่คุณมาที่นี่ทำไม
คือ ฉันอยากมาขอบคุณที่คุณช่วยชีวิตฉันไว้อะค่ะ
นี่คุณ คุณจะมาขอบคุณผมทำไม ที่ผมช่วยคุณไว้อะก็เพราะว่าคุณเคยช่วยผมไว้ไง ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครอะ
แต่ว่า ฉันอุตส่าห์ตั้งใจซื้อดอกไม้มาให้คุณนะคะ
นี่ผมไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะที่คุณจะซื้อดอกไม้มาให้อ่ะ คุณกลับไปเถอะ คุณก็รู้อยู่ว่าแถวนี้มันเถื่อนอ่ะ คุณน่ะไม่เหมาะแถวนี้คุณก็รู้ว่ามันอันตราย
ทำไมคุณต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยอะคะ ฉันก็แค่อยากมาเจอคุณ อยากเอาดอกไม้มาให้คุณ ทำไมคุณต้องไล่กันด้วยอะ
โถ่เว้ย ฟังไม่รู้เรื่องไงผมบอกให้กลับไปไง
ไม่
ได้
โอ๊ย
คุณเจ็บเหรอ ผมขอโทษ คุณเจ็บมากเปล่า
นี่ คุณเป็นห่วงฉันเหรอคะ ที่คุณไล่ฉันกลับอะเพราะคุณรู้ว่าแถวนี้มันอันตราย คุณเลยเป็นห่วงฉันใช่ไหมคะ
เออ
บอกกันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องแกล้งใจร้ายเลย
ใครบอกว่าผมแกล้ง ผมไม่ได้แกล้ง
ถ้าคุณไม่ได้แกล้งอะงั้นคุณช่วยใจดีกับฉันหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันเป็นโรคหัวใจอะค่ะ ถ้าฉันเครียดมากๆ อาการอาจจะกำเริบก็ได้
อะไรนะ คุณเป็นโรคหัวใจงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ฉันเลยอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุด เพราะฉะนั้น คุณรับดอกไม้ฉันไปนะคะ
ผมขอโทษนะ ที่พูดไม่ดีกับคุณอะ
ฉันรู้ค่ะ ว่าที่คุณทำคุณก็แค่แกล้งใจร้ายกับฉันแค่นั้นเอง
คุณดูออกได้ไงอะ
เพราะว่า ฉันไม่ได้ใช้ตามองคุณนี่คะ เพราะฉันมองคุณด้วยใจ ฉันรู้สึกดีกับคุณนะคะ
คุณ คุณรู้ตัวเปล่าพูดอะไรออกมา คุณกับผม ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว คุณจะมารู้สึกกับผมทำไม
ฉันไม่มีอะไรจะเสียนี่คะ ฉันแค่อยากทำตามความรู้สึกของตัวเอง คุณลองมามีชีวิตอยู่บนเส้นด้าย ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง คุณก็คงอยากจะพูดความรู้สึกทั้งหมดออกมา
แต่สำหรับผมนะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับ
เยดัดมิว
แม่ แม่ แม่ไปตบเขาทำไมอะคะ
ตบสั่งสอนไอ้คนที่มันไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว แกมันคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าไปยุ่งกับลูกสาวฉันทำไม
แม่คะ แต่ว่าหนูเป็นคนมาหาเขาเองนะคะ
เยดัดมิว แกจะมาหาผู้ชายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะไอ้ผู้ชายแบบนี้
ผู้ชายแบบนี้ มันยังไงเหรอคะ
เยดัดมิวแม่เลี้ยงแกมา แม่หวังให้แกเจอแต่คนดีๆมีหน้าที่การงานที่ดีมีหน้ามีตาในสังคมแกกลับวิ่งมาหาไอ้นักเลงเนี่ยเหรอ
แต่ว่า เขาช่วยชีวิตหนูไว้นะคะ เขาเป็นคนพาหนูไปหาหมออะ
ฉันไม่สน แกต้องเลิกกับมันซะแล้วกลับไปหาคู่หมั้นของแกโน่น
แม่ แม่ก็รู้อะว่าหนูไม่ได้รักพี่หมอ
จะรักหรือไม่รักถึงยังไงเขาก็คือผู้ชายที่แกจะต้องแต่งงานด้วยแม่ทำเพื่อแกนะแกป่วยออดออดแอดแอดอย่างเงี้ยได้แต่งงานกับหมอก็ดีแล้วเขาจะได้ดูแลแกด้วย
แต่หนูไม่ได้รักเขาไง แม่ หนูคิดกับพี่หมอเขาแค่พี่ชาย
แล้วไงแกอย่าบอกนะว่าแกจะชอบไอ้จิ๊กโขท้ายซอยเนี่ย
แม่เลิกเรียกเขาแบบนี้สักทีเถอะค่ะ
ทำไมฉันจะเรียกมันไม่ได้ แกชอบมันหรือไงแกถึงได้ปกป้องมันนักหนา
ใช่ค่ะ หนูชอบเขา
ยายรัดมิวนี่แกบ้าไปแล้วเหรอ
หนูชอบเขา แม่ได้ยินใช่ไหมคะว่าหนูชอบเขา หนูชอบเขา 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 หนูชอบเขา
คุณ
รัดมิว
ฉัน ฉันหายใจไม่ออก
อย่ารัดมิวอาการกำเริบอีกแล้วเหรอลูก
ชั่ว
คุณ คุณ ดัดมิวคุณอย่าไปเลยไปนะ คุณ ฟื้นสิ คุณ คุณ ฟื้นสิ คุณ คุณ
เก็บเร็วๆหน่อยสิ ชักช้านะ น่ารำคาญ ลุกขึ้นแล้วล่ะสินางแก
นี่แกจะทำอะไรฉัน
ลุก ทิ้งทิ้ง ตั้มคะคุณกลับมาแล้วเหรอคะกี้กำลังรินน้ำให้แม่คุณดื่มอยู่พอดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับกี้ ที่ดูแลแม่ให้ผมเนี่ย แม่ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเหงื่อแตกเต็มเลย
อ๋อพอดีว่ากี้ไปทำผมมาค่ะแล้วนึกขึ้นได้ว่าลืมเปิดแอร์ให้คุณแม่คุณดูสิคะแม่คุณเหงื่อแตกเต็มเลยเดี๋ยวกี้พาคุณแม่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ คุณก็เหมือนกัน กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณนั่งพักก่อนนะคะแล้วหายเหนื่อยแล้วคุณก็ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวด้วยกันค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ก็แกสารแหน่รู้เรื่องของฉันเองอะแกก็ต้องโดนแบบนี้แหละ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ จะมาหาตอนนี้ งั้นฉันก็ต้องทำให้นางแก่มันหลับตอนนี้ดิ เออแค่นี้แหละ
ขอบใจจ้ะ
อืมแม่คะ อย่าลืมดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนค่ะ
อื้อหือ อุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว เรานี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
แม่อิ่มแล้วเนี่ย ขึ้นไปพักผ่อนในห้องดีกว่านะคะ ไปค่ะ
แม่ยังไม่ง่วงเลย
เดี๋ยวแม่ก็ง่วงค่ะ เชื่อหนูสิคะ ไปค่ะ
นางแก่มันอยู่ไหน
ป่านนี้มันคงนอนกลนขอกขอกเฝ้าพระอินทร์ไปแล้วละมั้ง
อย่างนี้ก็ทางสะดวกอะสิครับ
นี่แกทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้แก่นี่น่าจะตายยากน่าดูเลยนะ ยานอนหลับยังเอาไม่อยู่เลยต้องเจอนี่แล้วล่ะ
โอ๊ย แกอย่าทำอะไรฉัน
ถ้าแกปากมากไปบอกลูกชายแกเมื่อไหร่ วันนั้นมันก็คือวันตายของแกลองดูไปล่ะ
แม่งเฮ้ยอารมณ์เสียจริงๆเลยว่ะ งั้นผมขอกลับก่อนแล้วกันแล้วถ้าไอ้แก่เนี่ยมันวอนหาเรื่องอีกก็โทรเรียกผมเดี๋ยวผมมาจัดการมันเอง ดูไอ้แก่นี่ดิ
กินน้ำนี่ซะกินให้หมดแก้วด้วยเร็วๆ มันก็ได้ผลนี่หว่า หรือว่าเมื่อเช้านี้เราผสมยาใส่น้อยไปวะ มันต้องใส่เยอะๆแบบนี้สินะ
แม่ แม่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยทำไมแม่ยังนอนอยู่อีกล่ะ
แม่ปวดหัวนะลูก
หึ แม่ นี่ทำไมหัวโนแบบนี้อ่ะ กี้ มาดูแม่สิทำไมแม่หัวโนแบบนี้เนี่ย
<laughs> อ๋อ เมื่อกี้กี้เข้ามากวาดพื้นในห้องคุณแม่ค่ะ แล้วแม่คุณเนี่ยจะลุกเดิน แต่ว่าล้มอะค่ะ กี้ก็เลยพาคุณแม่มานอนนี่แหละค่ะ คุณไปทำงานเถอะนะคะ ให้แม่คุณเนี่ยได้พักผ่อนค่ะ เดี๋ยวกี้เนี่ยเอายามาให้แม่คุณกินเองนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับแม่
จ้ะ
อ่ะ
ยานอนหลับอีกแล้วล่ะสิ ชู้แกมาอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วแกจะทำไม
แกทำแบบนี้ทำไม แกไม่รักตั้มเลยเหรอ
รักสิ ฉันเนี่ยรักเงินของตั้ม กินซะอย่ามัวแต่พูดมาก กินสิ ก็แค่นั้นแหละ
แก นางมาร้าย
ฉันเห็นกับตานะว่าไอ้แก่นั่นน่ะมันกินยานอนหลับแล้ว คราวเนี้ย จะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้ว เฮ้ย อีแก่มันวิ่งออกนอกบ้านไปแล้วอะ ตามไปสิคุณ
วะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดนะนางแก่
เฮ้ยเฮ้ยกี้ระวัง
เบเหรอคะ คิดถึงจังเลยค่ะ มาหากี้หน่อยสิคะ ชู้ของแก คิดว่าแกไม่เป็นอะไร เขากำลังจะมาที่นี่ แกคอยดูอะไรดีๆนะ <laughs> อังกี้ ฮัลโหลตั้มเหรอลูก กี้เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ ตั้มช่วยมาดูหน่อยสิ มาเดี๋ยวนี้เลยนะลูกนะ
นางแก แกคิดจะทำอะไร
ที่รักทำไมคุณมานอนตรงนี้ล่ะไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรไง
สองคนเนี่ยเป็นชู้กัน มันเอายานอนหลับให้แม่กินแล้วมันก็ลักลอบหลับนอนกันพอแม่รู้เรื่องของมันมันก็กลั่นแกล้งแม่มาตลอดเลย
สารเลว
เฮ้ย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 ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่รู้เรื่องไปดีกว่ากู
แม่กลับมาช่วยกี้ก่อน
หมอนี่
โอ๊ย โอ๊ย ตั้ม คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นเมียคุณนะ
คุณสวมเขาให้ผมยังไม่พอยังมาทำร้ายแม่ผมอีกอะ แล้วยังมีหน้ามาเรียกร้องอีกเหรอ ต่อจากนี้ก็รับกรรมคนเดียวไปแล้วกันเพราะดูท่าทางแล้วอะชู้ของคุณเนี่ยก็คงไม่เอาคุณแล้วเหมือนกัน
ตั้ม ตั้มคะ